Hello everyone สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูนะคะ ง่ายๆอีกนะคะพอล่าก็ง่ายที่สุดคือสเต็กนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือ Scotch fillet นะคะ เป็นอาหารของคุณพ่อบ้านนะคะพอล่าก็จะมาล้างเนื้อแล้วก็หมักนะคะ สไตล์พอล่าอีกนะคะนะนึกอะไรไม่ออกก็ทำสเต็กอย่างเดียวง่าย จะกินกับสลัดนะคะ มีผักแล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็มีหัวหอมนะคะ มีมะเขือเทศนะคะค่อยมาทำเป็นสลัดนะก่อนอื่นก็ล้างเนื้อแล้วก็ไปต้มข้าวโพดนะคะค่อยมาทำสลัดกินกับเนื้อนะคะ เป็นสเต็ก Scotch fillet ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ ขอล้างเนื้อและหมักเนื้อแล้วก็ต้มข้าวโพดนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะทำในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ สะดวกสบายนะคะ ค่ะตอนนี้พอล่าก็ล้างเนื้อเรียบร้อยนะคะ ก็มาซับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ให้เนื้อเขาแห้งเนาะไม่แฉะ สไตล์พอล่านะคะ ก็สักเนื้อ soft มากเลยให้นุ่มมากเลยดูสินะคะ Scotch fillet เสร็จแล้วก็โรยเกลือนะคะ ตามด้วยกระเทียมผงนะคะ เพื่อความหอมนะคะพริกไทยดำค่ะ black pepper เนาะตามด้วยนะ seasoning นะคะ mix นะคะ พวกเครื่องเทศนะคะ หมักลงไปหอมๆนะคะซีอิ๊วขาวค่ะนะคะ soy sauce อร่อยตรงนี้แหละค่ะนะคะ จากนั้นก็หมักนะคะ mix well นะคะ และทุกคนถ้าติดตามพอล่าก็จะเห็นพอล่าทำสเต็กนี่บ่อยนะคะ เดือนหนึ่งก็2 ครั้งนั่นแหละค่ะนะคะ2 หรือ 3 ครั้งบางครั้งก็ทุกอาทิตย์นั่นแหละค่ะนะคะ มันง่ายนะคะ สะดวกสบายแล้วคุณพ่อบ้านก็ชอบด้วย เป็นอาหารจานเดียวอาหาร cook แบบง่ายๆค่ะทุกคนค่ะนะคะ สเต็กนี่ง่ายมากเลยนะคะสำหรับพอล่านะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เรียงเนื้อลงไปเลยค่ะ ใส่รวมกันทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ วันนี้เพราะขอชิ้นไม่ใหญ่และชิ้นเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะเนื้อเขาจะ นุ่มมากเลยนะคะ เป็นเนื้อติดมันนิดๆนะคะ พอดีหม้อ ก็ เข้าอบเลยนะคะ เข้าย่างเลยนะคะเพราะล่าก็คงทำข้างละประมาณ5 นาทีเนาะเพราะคุณพ่อบ้านชอบแบบมีเดียมนะคะ ค่ะช่วงระหว่างรอสเต็กสุกนะคะ เราก็จะมาทำสลัดเตรียมรอเลยนะคะข้าวโพดพลาก็ต้มสุกแล้วนะคะก่อนอื่นก็มาหั่นนะคะ เบ็ดเต็ดก่อนนะคะผักกาดแก้วก่อนนะคะ หั่นตามใจชอบเลยนะคะทุกคน เยอะนะคะ พอลล่าก็จะกินสลัดนี่แหละค่ะ ชอบนะคะ สลัดลงไปนะคะ ก็ฝานนะคะ corn นะคะ ข้าวโพดลงไปเลยค่ะนะคะ ข้าวโพดที่นี่นะคะ อ่อนและก็หวานนะคะทุกคน ก็หอมนะคะ เป็นหอมสำหรับสลัดเลยแหละค่ะ หอมตัวนี้จะอร่อยนะคะ เขาจะไม่ฉุนมากอะค่ะนะคะ คุณพ่อบ้านก็ชอบนะคะ แล้วก็หั่นตามใจชอบเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ เรียบร้อยก็ปรุงนะคะ ก็มีพริกไทยนะคะ พริกไทยดำค่ะนะคะ ปรุงตามใจชอบนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำสลัดของเฟรนช์นะคะ ลาก็จะใส่มายองเนสด้วยนะคะ บีบเป็นลมเลย <laughs> คลุกเข้ากันเลยค่ะนะคะ ค่ะ สลัดก็เสร็จแล้วจัดจานเสิร์ฟกับสเต็กเลยนะคะ เดี๋ยวไปเช็ดสเต็กก่อนนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ซอสก็สำเร็จรูปเหมือนเคยค่ะนะคะ ของตัวนี้นะคะ pepper steak นะ แค่อุ่นในไมโครเวฟนะคะ 40-30 second นะคะ ก็มาโรยเลยค่ะนะคะ พอเราหมักทุกอย่างแล้วนะคะ ก็มาโรยเลยนะคะ น่าทานไหมคะ Scotch fillet ง่ายๆนะคะ ราดด้วยนะคะ pepper sauce สเต็กนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็สลัดนะคะ ข้าวโพดนะคะ ผักกาดแก้วเนาะ ผักสลัด lettuce และมะเขือเทศนะคะ ง่ายๆ สไตล์พอลล่านะคะ สเต็กกับสลัดวันนี้อาหารของคุณพ่อบ้านนะคะ พอลล่าก็ทำสเต็กบ่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แต่อร่อยทุกมื้อนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พอลล่าด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ Thank you for watching.